สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.com นะครับ วันนี้ผมจะมาทำสูตรเด็ดนะครับ ชื่อสูตรทะลวงเส้นเลือดนะครับ สูตรนี้ ได้ปัจจุบันได้รับความนิยมค่อนข้างจะ มากเพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับ เพราะว่าจากการที่ผมไปพบลูกค้าหรือว่าลูกค้ามาที่ร้านของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำสูตรนี้ทานกันแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดเนี่ยครับก็รู้สึกว่าทานแล้วสบายตัวมากขึ้นเบามากขึ้นนะครับ ทาง Juicer Club เองเนี่ยก็ได้เข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับมีหลายท่านก็มาโพสต์ว่าจะต้องบายพาสหัวใจแล้วก็ทำสูตรนี้ทานไปสักเดือน2เดือน3เดือนเนี่ยครับก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจเนี่ยผมคิดว่ามันอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาหมออย่างใกล้ชิดนะครับแล้วเราก็ทำสูตรนี้ทานไปด้วยทำควบคู่กันไปครับจะได้ผลดีหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปหาหมอตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าสูตรนี้ วัตถุดิบหาง่ายมากครับก็คือประกอบด้วยมะนาวนะครับ กระเทียมนะครับขิงแล้วก็น้ำ apple cider นะครับเหมือนกับเป็นสมุนไพรในครัวบ้านเราเนี่ยหาได้ง่ายๆนะครับเราก็ลองมาทำทานกันดูนะครับ ว่าจะให้ผลดีอย่างไรนะครับ คราวนี้เรามาดูสรรพคุณของวัตถุดิบแต่ละชนิดนะครับผมจะเริ่มจากมะนาวก่อนนะครับ สารอาหารที่พบมากในมะนาวได้แก่วิตามินซีวิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 และ B9 นะครับ นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็กแมกนีเซียมและโพแทสเซียม มะนาวถือเป็นพืชที่ดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริงนะครับเพราะมะนาวมีส่วนช่วยในการรักษาโรคและอาการต่างๆได้มากมายเช่นบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ รักษาอาการตาแดงบรรเทาอาการไข้ มะนาวมีวิตามินซีที่สูงซึ่งจะช่วยในการรักษาอาการเลือดออกตามไรฟันหรือโรคลักปิดลักเปิดบรรเทาอาการไอและขับเสมหะ บรรเทาอาการต่อมทอนซิลอักเสบ ลดอาการเหงือกบวมช่วยในการขับพยาธิรักษาอาการท้องผูกรักษาอาการโรคกระเพาะท้องร่วงแก้อาการบิดช่วยฟอกบำรุงโลหิตรักษาอาการโลหิตจางแก้โรคเหน็บชาและยังช่วยรักษาอาการปวดข้อได้อีกด้วยนะครับ สรรพคุณของกระเทียมสารอาหารที่พบมากในกระเทียมได้แก่วิตามิน B1 B2 B5 B6 B9 วิตามิน C แคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมแมงกานีสฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและซีเลเนียม สารอาหารที่สำคัญในกระเทียมได้แก่ซีเลเนียมซึ่งเป็นสารที่ร่างกายต้องการไม่มากแต่ขาดไม่ได้นะครับ เพราะต้องใช้ในการกระบวนการเมตาบอลิซึม มีหน้าที่เป็นตัวต้านไม่ให้ออกซิเจนหลุดออกจากเม็ดเลือดแดง ทำให้เลือดของเราบริสุทธิ์ และยังช่วยป้องกันไม่ให้โลหะหนักบางอย่างเช่นปรอทตะกั่ว ที่เป็นพิษต่อร่างกายเนี่ยและยังช่วยป้องกันโรคหัวใจ ควบคุมความดันโลหิตให้ปกติ ช่วยป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่อในร่างกายถูกทำลาย ซึ่งทำให้เกิด เส้นเลือดอุดตันได้นะครับ สรรพคุณของขิง ขิงจัดเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในหลาย ๆ ด้าน เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีความสำคัญอย่างมากต่อร่างกายของเรา ประโยชน์ของขิง เช่น ช่วยลดอาการท้องอืด ช่วยบรรเทาอาการไมเกรน ช่วยป้องกันมะเร็ง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด สารอาหารที่พบมากในขิงได้แก่ วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C เบต้าแคโรทีน ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส แถมยังมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และเส้นใยจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งประโยชน์ของขิงนั้นเราสามารถนำมาใช้ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นราก เหง้า ต้น ใบ ดอก นะครับ สรรพคุณของ apple cider apple cider หรือน้ำ apple cider vinegar คือน้ำส้มสายชูที่เกิดจากการหมักแอปเปิลสด ด้วยการนำมาบดและปล่อยให้เกิดการหมักตัวในถังไม้ โดยไม่ผ่านกระบวนการความร้อน จึงยังคงเอนไซม์และแร่ธาตุธรรมชาติไว้ได้อย่างครบถ้วน มีคุณสมบัติเป็นกรดสูง มีรสเปรี้ยวจัด มีสีเหลืองคล้ายน้ำชา มีความเป็นกรดประมาณ 5% มีส่วนประกอบของโพแทสเซียมสูง การรับประทาน apple cider ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม คือวันละไม่เกิน 2 ช้อนชาหรือน้อยกว่า ด้วยการผสมกับน้ำเปล่า หรือน้ำผลไม้ก่อนรับประทานนะครับ คราวนี้เราเริ่มมาทำสูตรทะลวงเส้นเลือดกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้ผมแนะนำนิดนึงว่าไม่ควรทำในปริมาณที่เยอะนะครับสำหรับผมเองเนี่ยแนะนำว่าควรที่จะทำ อย่างละ 50 ซีซี เช่นน้ำมะนาว 50 ซีซีนะครับ น้ำกระเทียม 50 ซีซี น้ำขิง 50 ซีซี น้ำ apple cider 50 ซีซี แล้วนำมารวมกันอย่างละเท่าๆกันมารวมกันนะครับ 4 อย่างเนี่ยก็ได้ประมาณ 200 ซีซีแล้วนะครับ แล้วก็ทานวันละช้อนก็ทานได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับสำหรับทานคนเดียวนะครับ ส่วนน้ำมะนาวเนี่ยผมคั้นมาเรียบร้อยแล้ว 50 ซีซีนะครับ ส่วนกระเทียมเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูว่าคั้นด้วยเครื่อง Hurom S10 เนี่ยครับว่าเขาจะได้ปริมาณเท่าไหร่สำหรับกระเทียมในครั้งนี้ผมเตรียมมาประมาณ 300 กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะคั้นไปเรื่อยๆนะครับให้ได้ปริมาณ 50 ซีซี แล้วดูว่าเราใช้กระเทียมไปเท่าไหร่นะครับ เราเปิดเครื่อง Hurom แล้วเราเริ่มคั้นน้ำกระเทียมกันนะครับ สำหรับกระเทียมที่ใช้กับเครื่อง Hurom เนี่ยนะครับเวลาเราซื้อมาจากตลาดแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปอกเปลือก นะครับเพราะว่าถ้ามีเปลือกเนี่ย เส้นใยจะสูงแล้วคั้นแล้วจะ อาจจะมีการติดขัดอยู่ในเครื่องได้นะครับ กระเทียมนี่จะเลือกเป็นกระเทียมโทนหรือว่ากระเทียมกลีบเล็กก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับว่า 50 cc หรือยังนะครับ โอเค 50 cc เราใช้กระเทียม อันนี้เหลือกระเทียมในนี้อยู่ประมาณ 120 นะครับ120 กรัม เมื่อกี้เรา 300 กรัม เราก็ใช้ไป 180 นะครับ ได้น้ำกระเทียม 50 cc นะครับ อันนี้พอเป็นไกด์ไลน์นะครับ ต่อไปเรามาคั้นน้ำขิงนะครับ ขิงเนี่ยเนื่องจากปริมาณในขิงน้ำก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะเตรียมไว้ประมาณสัก 200 กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าปริมาณของขิงเนี่ย 200 กรัมนะครับ ใช้ไปเท่าไหร่ถึงจะได้น้ำขิงประมาณ 50 cc นะครับ เรามาเริ่มคั้นกันเลยครับ ขิงเนี่ยสำหรับเครื่อง Hurom นี่หั่นเป็นท่อนเล็กๆนะครับ เพราะว่าขิงจะมีเส้นใย สูงสักหน่อยนะครับ ถ้าเผื่อเราไม่หั่นเนี่ย กากจะอาจจะค่อนข้างจะ ตันอยู่ในเครื่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัดหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ขิงนี่ น้ำเยอะมากนะครับ โอเค อันนี้ผมใช้ขิงไปแค่ อันนี้น้ำหนักขิงนี้เหลืออยู่ประมาณ130 กรัมนะครับ ใช้ขิงไปแค่70 กรัมก็ได้น้ำขิงประมาณ50 ซีซีแล้วนะครับน้ำเยอะมาก ต่อไปเป็นขั้นตอนเอาน้ำแต่ละชนิดมาผสมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำกระเทียม50 ซีซีนะครับ ส่วนมะนาวเนี่ย ผมคั้นเตรียมไปแล้วก็คือ50 ซีซีนะครับผมใส่ลงไป น้ำขิงนะครับ50 ซีซี แล้วก็น้ำ apple cider 50 ซีซีเช่นกันนะครับ พอเราใส่รวมกันแล้วก็คนให้เข้ากัน นะครับ สูตรนี้ผมต้องเรียนว่ามีบางสูตรเนี่ย เขาเอาไปต้มเคี่ยวให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ แต่สูตรของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นการสกัดแล้วไม่มีน้ำเปล่าเจือปนเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไปต้มนะครับการต้มเนี่ยความร้อนเนี่ยจะทำให้วิตามินและเอนไซม์ ในไม่ว่าจะเป็นมะนาวในกระเทียมหรือว่าในขิงเนี่ยครับสูญเสียไปนะครับ สำหรับท่านที่รู้สึกว่าทานยากรสจัดก็อนุญาตให้ผสมน้ำผึ้งได้เล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ รินใส่ขวดแก้วนะครับ เก็บไว้ ทานทุกวันตอนเช้านะครับทานวันละ1ช้อนนะครับ ก็ 1 ช้อนประมาณเท่านี้นะครับ ช้อนเนี้ยประมาณ5 ซีซีนะครับสำหรับท่านที่เริ่มทานใหม่ๆก็แนะนำว่า จิบเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับเพราะว่าสูตรนี้ขอบอกว่าแรงจริงๆแล้วก่อนที่ผมจะมาทำสูตรนี้ ผมก็ได้ลองทำทานเองนะครับรู้สึกว่าทานแล้วดีนะครับอาการรู้สึกว่าเวลาขึ้นบันไดหลายๆชั้นเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะครับ ลองเอาไปทานดูนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ